อันนี้มา รีวิวบ้านนะคะ ตอนยูทูบท่านลงจริงๆก็ที่แก้ว ส่วนหน้าบ้าน ก็ ไม้แขวนครับ ไม้แขวนก็เก้าอี้ ก็ ที่จะใหญ่เราจะสั่งใหญ่ ส่วนของเขา ก็เจ็บ ไปหน่อยอันนี้ ก็ ขวด อะไรวะ ขวด ที่เจ็บดีอ่ะ เก่งขวดน้ำขวดกระป๋องเนาะ อย่าพูดเลยอ้างเลยนะคะ ข้างในมี ที่นอนค่ะ แล้วก็มีพัดลมสองตัว ที่ปลั๊กให้ แล้วก็ ไว้ ตาทีวี เลื่อนกล้องอันนี้ไอ้เครื่องในเราเปลี่ยนผู้เองด้วยสุภาพ ที่นอน อ้วนพื้นอมกโรงเรียนที่ถูกต่างแล้ว อันนี้นี่มีไปด้วยครับแต่ที่ โรงเรียนห้องตัวครับ อันนี้ อาจารย์ ผ้า อันนี้ เก็บของ ส่วนอันนี้ โต๊ะอ่ะ อันนี้เสื้อผ้าพ่อมูดูพ่อมาดาดู อันนี้ เจ็บที่ยาย อันนี้ด้วยตัวผ้าครับ ดูในห้องตัว อันต้องควรมีเจ้าแต่กับอนามัย หม้อตุกข้าวฟรี ข้าวสาร มีเท่านั้นครับ เนี่ยมันมี อะไรกันที่ฮะ ไฟก็มีโอ้ย พอไหมก็ต้อง อย่างนี้ครับ อันนี้ก็ออกนะครับ อันนี้อยาก คือข้าวข้อ
การอะไรของมึงไอ้อุ้ม
กระถาง เดี๋ยวนี้แค่นี้ครับ เราจะ รีวิวให้ทานทั่วไปครับฝากกดติดตามทุกแต่ทุกอะไร ให้ ตอนเรื่องที่เขียนครับที่มาจากไม่มีเจตนาอะไรที่ครับ พอโอครับ